สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้พามาดูหนุ่มหนองคายทำข้าวหลามนะครับ สวัสดีครับหนุ่มหนองคาย
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรครับ
ข้าวหลามหนองมนได้เนี่ย
ข้าวหลามบ่แม่นข้าวหลามหนองมน
ข้าวหลามหนองคาย
ข้าวหลามหนองคายนะครับเฮ็ดข้าวหลามมื้อนี้นะครับ ผมได้บ้องไม้ไผ่มา กะ
แก่แล้วแหละแต่ว่าก็เฮ็ดกินไปซั่นน่ะ
เฮ็ดกินไปสละ เออ ก่อไฟใหม่ นี่แหละครับก่อไฟแล้วก็มีเหล็กตั้งนะครับ เพื่อจะตั้งบ้องข้าวหลามนะครับ ผม เดี๋ยวไปดูต่อครับ ส่วนนี้เป็นอะไรครับ
กะทิกะทิ
กะทิเพื่อที่จะนำไป
กรอก
กรอกบ้องข้าวหลาม นี่แหละครับ อันนี้เราทำมาอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ
แม่นไอ ใส่น้ำตาลใส่เกลือเล็กน้อย
ใส่กะทิ
ใส่กะทิ
นี่นะครับ วิธีการเทของหนุ่มหนองคายนะครับ สูตรหนองคายครับ อื้อหือ ใส่จักถ้วยครับ
ใส่จนมันท่วมหมดแล้ว
ใส่มันถ่วมเข่าไปเลยแม่นบ่ครับ
อืม
อืม ล้ามกับมาแล้วครับผม หนุ่มหนองคายก็จะได้จับว่าง สูตรหนองคายเนี่ยเป็นจังไงล่ะครับนี่ โอ้ยตายตายตาย
ไฟใหม่มือ
โอ้ เอาคือสิเป็นตาแซ่บคักสารบัดนี่
เป็นได้สิว่างได้บ่ เคลียร์ไฟออกก่อนบ่
มันแม่นบ่ลาว โอ้พุ่นน่ะ ก็ โอ้ ของแท้นี่ว่าหนุ่มหนองคายนี่ เขามันสุกนะครับเด้อ มือสมัครเล่นหรือจังไดนี่ บ่ นี่บ้องใหญ่เลย
ต้องได้กินแหละวันเนี้ย